สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ยินดีกับทั้งคู่เนาะอาจจะเรียกว่าว่าที่คู่บ่าวสาวก็ได้นะครับ มาถึงจุดนี้แล้ว จุดที่เราต้องเชื่อใจกัน แพรวเชื่อใจซันซันก็เชื่อใจแพรวนะครับ อะไรที่ผ่านมาเราก็เห็นนะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาทำด้วยใจหรือเปล่านะครับโฟกัสไปที่งานของเขาเมื่อสังคม ที่มีทั้งคนดีและไม่ดีที่มีคนทั้งโจมตีและส่งเสริมนะครับโจมตีกับส่งเสริมเนี่ยต่างกันนะเมื่อเราเจอ อะไรที่มัน รุนแรง แล้วก็รับไม่ไหวก็ต้องปล่อยไปนะไปแบกมันก็หนักถูกไหม เราก็ต้องปล่อยไปเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ย มันเดินไปอย่างเป็นธรรมชาติของมันนะครับเดินไปกับน้องซันน้องซันเชื่อใจแพรวแพรวเชื่อใจซันทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคมันเกิดขึ้นได้ครับระหว่างทางเดินมันเกิดขึ้นได้หมดแต่เราจะเดินยังไงให้มั่นคงและ ไม่ทำให้ตัวเราเนี่ยเสื่อมเสียนั่นก็คือหนึ่งเลยในเรื่องของสตินะครับสติสำคัญมากๆนะ หลังจากที่ น้องซันกับแพรวพราวเนี่ยออกรายการ คุยแซบโชว์ ทำให้เราได้เห็นถึงทัศนคติความคิดโดยซันนะครับได้กล่าวว่าหลังจากร่วมงานนะตั้งแต่ร่วมงานกันมาเนี่ยมีมาลัยจากแฟนคลับ คือด้วยความที่ว่า น้องซันต้องการที่จะสื่อให้พวกเราได้รับรู้นะครับว่าตัวของน้องเองเนี่ย กลัวทำเงินหายนะครับเพราะทำหายบ่อยมากนะอันนี้ก็เกิดจากการไม่มีสติของน้องซันหรือเปล่าก็น่าจะใช่ใช่ไหมฮะอย่างที่บอกว่าแอดดิวเนี่ยไม่เคยเข้าข้างใครนะครับแอดดิวจะพูดเป็นกลางเสมอนะ สติเนี่ยมันหลุดกันได้นะครับอาจจะลืมบ้างอาจจะหลงบ้าง มันเกิดขึ้นได้หมดนะคุณอย่ามาโลกสวยมันเกิดขึ้นได้หมดครับ น้องซันเขาก็ยอมรับแบบแมนๆเลยนะเขาก็ไม่ใช่ผู้ชายที่แบบว่าสมบูรณ์แบบถูกไหมเขาเอาด้านที่ไม่ดีเนี่ย ให้แพรวพราวรู้เพราะว่าถ้าเกิดแพรวพราวรับไม่ได้ มาเราจะเอาจุดที่ไม่ดีเนี่ยมาแก้ไขว่าเราต้องทำยังไงคุณรู้ข้อเสียของเราเราจะแก้ไขให้คุณอะไรประมาณนี้ แพรวพราวเขาก็ยืนยันนะครับว่าไม่เหมือนผู้ชายทุกคนที่ผ่านมานะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายดีใช้ชีวิตแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องลึกลับซับซ้อนตรงๆโพ่งๆไปเลยฮะให้แพรวพราวเก็บเงินก็ เงินจะไปที่ไหนเงินก็อยู่กับเมียใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ไหมครับ คุณพุทธนะฮะคุณพุทธก็มีการแซวคุณพุทธพิธีกรน่ะเขาก็แซวว่า ถ้าพูดแบบนี้พูดออกไปแล้วมันศักดิ์สิทธิ์นะอะไรประมาณเนี้ยมันศักดิ์สิทธิ์นะพูดอย่างเงี้ยชัวร์หรือเปล่า <laughs> ถ้าให้เมียเก็บคือตลอดชีวิตเลยนะซึ่งน้องซันเขาก็โอเคนะครับนี่คือจุดที่ทำให้พวกเราได้รู้ว่าน้องซันเนี่ยรักแพรวพราวจริงๆจริงไหมครับ เดี๋ยวมาต่อนะ ซันเนี่ยเขาก็กล่าวว่า ได้ร่วมงานกับแพรวพราวเนี่ยมาลัยจากแฟนคลับเยอะมาก คือผมกลัวทำเงินหายเพราะทำหายบ่อยมากเลยบอกให้เขาเก็บเงินให้หน่อยก็คือบอกให้แพรวพราวเนี่ย เก็บเงินให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังมานั่งคิดอยู่เลยว่า เราพูดไปแล้วก็คงต้องให้เก็บตลอดไปอะไรเงี้ยดีเจพุทธเขาก็เลยแซวไงว่าพี่กำลังจะบอกซันว่าซันคิดดีแล้วใช่ไหมถ้าเราลั่นไปแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้เก็บอีกเลย <laughs> มันเปลี่ยนแปลงกันได้ครับแอดดิวตอบแทนน้องซันนะ คุณพุทธครับทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้หมดแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดณวันนี้เราสบายใจกับสิ่งที่เราให้เราสบายใจกับสิ่งที่เราได้ ให้ตรงนี้กับเขาเพราะเราก็มีความสุขที่ได้ให้ นะแพรวๆเขาก็มีความสุขที่ได้รับตรงนี้ไปนั่นก็คือเรื่องของกำลังใจเรื่องของการทำงานนะครับเหมือน feel แบบประมาณว่าสามีภรรยานะครับก็ให้ภรรยาเก็บให้เลยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการให้เงินในจุดต่างๆจุดอื่นๆอย่างเช่นถ้าเกิดว่าสังคมสงสัยมันจะมีบางคนขี้สงสัยขี้ขุดนะครับขี้ขุดคุยขี้สงสัยขี้เผือกนะสงสัยว่าแล้วให้แพรวๆอย่างเดียวอ่ะ ไม่รักพ่อแม่เหรอ ไม่เก็บไว้ให้ตัวเองบ้างอะไรเงี้ยซึ่งแอดดิวมองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วก็เป็นความสบายใจของเขาแต่แอดดิวมีความรู้สึกว่าน้องซันเนี่ยเขาเป็นเด็กกตัญญูนะครับก็เป็นเด็กกันเนาะก็โตขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะครับเป็นคนที่มีความกตัญญู น้องซันให้พ่อแม่อยู่แล้วแต่เขาแค่เอาส่วนหนึ่งให้กับแพรวพราวไปเก็บ นะครับ เชื่อว่าแพรวพราวคงคิดเหมือนแอดดิวแหละว่า ผู้หญิงคนนี้เขาประสบการณ์เยอะนะแล้วเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองการที่จะให้ น้องซันเอาเงินมาให้เขาหมดเนี่ยน้องซันก็ต้องเหลือติดตัวไว้บ้างถูกไหมครับเขาก็ต้องมีการแบ่งแยกอันนี้ของพ่อของแม่อะไรประมาณนี้อันนี้ใช้ส่วนตัวซึ่งไอ้ใช้ส่วนตัวเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าผัวเมียกันสามีภรรยากันคุยกันได้นะแต่แค่ต้องบอกแค่รายงานเพราะว่าผู้หญิงที่ดูแลสามีทุกอย่างหัวจดเท้านะครับเนี่ยเขาเรียกว่าการใส่ใจคุณคือผู้โชคดีที่มีภรรยาดีแบบนี้เก็บเงินให้คุณนะ พูดไปก็เข้าตัวเอง <laughs> นะครับเข้าใจน้องซันนั่นแหละนะแล้วก็น้องซันเนี่ยก็ต้องมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับเมื่อเราอาจจะ อาจจะทำอะไรผิดพลาดไปบ้างนะครับสังคมเนี่ยสมัยเนี้ยถ้าคนคิดเป็นคนที่มีมุมมองคิดกว้างไกลเนี่ยเขาก็จะมองว่าโอเคไม่เป็นไรถือว่าไม่ได้ผิดพลาดบ่อยนานๆผิดทีเริ่มต้นใหม่ก็ไม่สายไม่ได้ย่ำแย่ถึงขนาดจะไปเป็นอาชญากรหรืออะไรเงี้ยนะฮะคือน้องซันก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่มีหัวใจมีสำนึกมีรู้คิดรู้การกระทำทุกๆอย่างนะเมื่อน้องจะเอาเงินให้ใครนะครับทางสังคมสงสัยไงไอ้ดิวก็เลยอยากจะพูดไงว่าบางคนเขามาหาว่าน้องซันเนี่ยเอาเงินไปให้แพรวพราวทำไมโง่จัง ทำไมน้องซันยังเด็กอยู่เลยทำไมไม่เก็บเองผู้หญิงคนนี้มันร้ายผู้หญิงคนนี้มันเอาแต่ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะมีช็อตหนึ่งที่ว่าพ่อของ ผู้ใหญ่เนาะของคุณแพรวพราวเนี่ยนะครับเขาก็ กล่าวมาว่าเรียกสินสอดเอาล้านหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งน้องซันก็ให้เป็นตัวเลขก็คือเท่าไหร่ 7-8 แสนอะไรประมาณนี้แหละจำไม่ได้นะครับใครรู้ก็บอกทีนะ น้องซันก็เอาเงินตรงนี้ไปสู่ขอซึ่งมันก็เป็นเงินเยอะนะไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับถ้า 500,000 ขึ้นไปเนี่ยเรารู้จักเก็บรู้จักใช้ ด้วยซึ่งแพรวๆเขาเป็นศิลปินเบอร์ใหญ่เขาก็ มีทรัพย์สินของเขาอยู่แล้วล่ะนะครับเขาก็ไม่ซีเรียสตรงนี้แต่ความรับผิดชอบนะครับการทำให้ผู้ใหญ่ได้เห็นว่าฉันมีความพยายามที่จะหาเงินก้อนนี้เพื่อจะแต่งลูกสาวของคุณอะไรประมาณนี้น้องซันสามารถทำได้นะครับซึ่งคนเป็นพ่อเขาก็แซวไปงั้นแหละนะแต่จะมีทักกี่แสนนะครับแกก็รับไว้หมดแหละเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วความรักมันเกิดขึ้นที่คนสองคนไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ถูกไหม นะครับ ก็ดีนะครับเราเห็นแบบนี้เราก็ชื่นใจ นะครับเรื่องของเงินเก็บโอเคนะหายข้องใจกันแล้วเนาะก็คือให้แพรวๆเก็บแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเก็บไว้เองบ้างอะไรเงี้ยให้พ่อให้แม่อะไรเงี้ยเชื่อว่าแพรวๆเนี่ยเขามีเขาก็ให้ นะครับทำงานเยอะได้เงินเยอะ มันถึงจังหวะที่ดีถึงจังหวะที่เขาอยากจะให้เดี๋ยวเขาให้เอง เราไม่ควรที่จะไปคิดแทนเขาแต่เราก็วิเคราะห์ออกมาน่าจะเป็นประมาณนี้นะเพราะว่าแอดดิวก็เชื่อว่าการที่เรามองคนเนี่ยอย่าง แพรวกับซันเนี่ย ก็ดูเขาเหมาะสมกันเขาไปด้วยกันได้ นะครับแค่มีกฎระเบียบแบบแผนในชีวิตบ้างก็ดีอะไรเงี้ยมันจะทำให้ชีวิตมีความสุขแล้วก็ไม่สเปะสปะไม่ล้มลงกลางทางทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเราวางแผนไว้มีเป้าหมายชัดเจนนะครับแล้วก็ตั้งใจอะไรไว้เนี่ยแอดดิวเชื่อว่าทั้งสองคนนั่นแหละ S&P เนี่ยแพรวซัน เขาทำได้แน่นอนครับเพราะเราเชื่อใจเขา นะอย่ามาหาว่าแอดดิวหน้าโง่เป็นติ่งประสาทแดกติ่งหน้าโง่ไม่ต้องมาพูดนะครับเพราะว่าทุกคนมีความเชื่อมีความ belief ในตัวเองนะครับแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เราเห็นเชื่อในสิ่งที่เราวิเคราะห์นะคุณจะไปเอาเขาไปแขวนไปด่าอะไรมันสิทธิ์ของคุณเลยเพราะมันเป็นความสบายใจของพวกคุณนะครับคุณอยากจะทำอะไรคุณทำไปแต่แค่อย่าให้เป็นละลานถ้าเขารู้สึกว่าเอ้ยคุณละลานในเรื่องของธุรกิจเรื่องของชีวิตส่วนตัวมากเกินไปถ้าเขาฟ้องขึ้นมานะเราจะไปว่าเขาก็ไม่ได้ นะครับโลกไม่ได้หมุนรอบตัวพวกคุณบางคนนะครับต้องใช้คำว่าบางคนเพราะคนบางคนก็ดีคนบางคนก็ไม่ดีนะนิสัยบ่ดีเลยนะครับ หลายคนเนี่ยก็เข้าอกเข้าใจกันไปแล้วเนาะก็จะมีแฟนคลับ ของทางบิ๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้บอกไม่แน่ใจนะต้องบอกว่าไม่แน่ใจ คือเข้ามาเห็นต่างว่า ดีแล้วที่เขาคิดจะแต่งช้าเร็วนะ ไม่สำคัญบางคนคบกันเป็น10ปีไม่ได้แต่งก็มีอันนี้ไม่ได้เป็นแฟนคลับเพราะบิ๊กครับเป็นแฟนคลับทั้งสองคนหรือเปล่าเพราะว่าการคอมเมนต์แบบนี้มันเป็นเหมือนกับการเตือนให้เราคิดเหมือนกันว่า บางคนเขามองไงว่าจะรีบแต่งกันไปไหนวะ ทำไมรีบแต่งกันจังไวไฟเหลือเกิน ทำไมแพรวพราวมันขาดจุดๆๆไม่ได้เลยหรือไงอะไรเงี้ยคือข้อความแบบนี้เยอะมากๆก็เลยมีคนที่สวนกระแสนะครับอย่างท่านเนี้ยน่าจะเป็นแฟนคลับของซันนั่นแหละของแพรวแหละเนาะ กล่าวมาว่าดีแล้วที่เขาคิดจะแต่งช้าเร็วไม่สำคัญบางคนคบกันเป็น10ปียังไม่ได้แต่งก็มีก็ใช่ไงครับเราก็ต้องยินดีกับเขาไงครับเรายินดีกับเขาเขาแต่งเร็วก็ไปหาว่าเขาท้องก่อนแต่งเขาตั้งครรภ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือสารพัดอะถ้ามันจะถล่มอะนะคนมันอคติอะมันพูดได้หมดมันคอมเมนต์ได้หมดเลยมันออกจากสมองของมันนะที่แบบลบๆขยะทางสังคมมลพิษทางสมองไอ้พวกเนี้ยนะ ก็ต้องบอกเลยว่า ก็ดีแล้วไงก็แต่งเร็วก็ได้ยิ่งดีบางคนอยู่10ปีไม่ได้แต่งเลยจริงไหม ก็ถูกของเขาอะใช่ไหมฮะ เขามีโอกาสเขาก็แต่งเมื่อแต่งเขาจะได้มีเวลาทำงานมากขึ้นเขาจะได้ทุ่มแรงทุ่มใจไปกับงานมากขึ้นนะครับ ถูกไหม เพราะงานของเขาเนี่ยอะไรที่เป็นช่วงต้นปีหรือช่วงเปิดฤดูกาลอะไรต่างๆใดๆก็ตามแต่ทุกอย่างมันคือการลงทุนลงแรงลงใจ ที่ มันต้องออกมามันต้องโชว์พราว power ออกมามันต้อง inner หลายๆอย่างจากข้างใน เมื่อเคลียร์ปัญหานะครับต่างๆ ไปแล้วยังไม่จบก็ต้องปล่อยปัญหาให้มันเกิดขึ้นเพราะเราไม่สามารถรู้ใจใครได้เลยสังคมไทยนะครับ มันถูกจากการที่มีคนคนหนึ่ง ตั้งตัวเป็นเพจใหญ่นะครับเป็นตัวตั้งตัวตีแล้วปล่อยสารพลังลบให้ลูกเพจด่ากันเยอะไปหมด นะสิ่งที่เราควรทำคือไม่ต้องไปสนใจและเราเชื่อในสิ่งที่ทำ นะครับใครจะมาบอกว่าเราแต่งงานเร็วเกินไป เรื่องของกู พวกมึงไม่ต้องยุ่ง ก็คือเดินหน้าต่อไปนะครับ เรื่องของเรา เราวางแผนในชีวิตของเรา เราเดินทางบนเส้นทางของเรา เราหายใจด้วยจมูกของเราไม่ใช่ใช้จมูกคนอื่นหายใจจำไว้นะครับ แพรวซันแอดดิวเชื่อว่าเขาต้องประสบความสำเร็จแน่นอนในอนาคต นะแต่เขาแต่งก็ ดีนะมันรวดเร็วดีทุกอย่างนี่มันสมัยใหม่แล้วว่ามันยุคไหนแล้วเนี่ยนะครับคุณยังจะล้าหลังต้องแบบโอ้ต้องใช้เวลาต้องนะเดี๋ยวพอใช้เวลานานไม่แต่ง เขาท้องขึ้นมาคุณก็ไปว่าเขาอีกว่าท้องก่อนแต่งเนี่ยมันไม่ได้แบบมีผลกระทบอะไรต่อคนที่มาว่าร้ายเลยนะ แค่คุณไม่ไปเผือกก็จบละเขาจะแต่งกันตอนไหนมันก็เรื่องของเขาเหอะนะ โอเคนะครับก็เคลียร์กันไปแล้วเนาะสำหรับเรื่อง ต่างๆที่ผ่านมามีคนสงสัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่ากลัวเงินหายน้องซันกลัวเงินหายจริงหรือเปล่าน้องซันก็ตอบไปแล้วในรายการเนาะว่าให้แพรวเก็บแหละเพื่อความสบายใจ นะครับโอเควันนี้ก็เคลียร์แค่นี้แล้วกันนะครับมีอะไรก็สามารถ คุยได้นะครับทักมาคุยได้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มีความเห็นแลกเปลี่ยนอะไรที่เป็นประโยชน์ก็จัดมานะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ